ผีกัปปะประเทศญี่ปุ่น เป็นภูตผีปีศาจประเภทพายน้ำและรู้จักกันดีในประเทศญี่ปุ่น ลักษณะโดยรวมนั้นจะถูกผสมผสานกับสัตว์น้ำหลายชนิด บางตำนานเล่าว่ากัปปะมีผิวหนังสีเขียวกระดำกระด่างมีเมือกเคลือบอยู่ตามร่างกาย ผิวหนังลื่นเป็นมันคล้ายกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ บางตำนานก็กล่าวว่ากัปปะมีขนดกและมีขนปกคลุมทั้งตัว และบางตำนานก็เล่าว่าร่างกายของกัปปะจะมีเกล็ดหุ้มลำตัว และแผ่นหลังก็จะมีกระดองเต่าติดอยู่ด้วย ถึงขึ้นชื่อว่าปีศาจก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ กัปปะจะเก่งในด้านของการปรุงยาสมุนไพร ถ้ารู้สึกผิดกับใครก็จะปรุงยามาให้คนนั้น หรือไม่ก็จับสัตว์น้ำในหนองน้ำมาวางไว้หน้าประตูบ้านทุกวัน แต่ทว่ากัปปะก็มีอันตรายไม่ต่างกับปีศาจชนิดอื่น เพราะกัปปะมีนิสัยขี้อยากรู้อยากเห็นและขี้เล่นมากเกินไปทำให้มันนึกสนุกโดยการหลอกล่อคนมาเล่นในน้ำแล้วก็ลากคนคนนั้นให้จมน้ำเสียชีวิต นอกจากคนแล้วก็ลากม้าวัวควายลงน้ำด้วย และชอบมากที่สุดเลยคือการลากเด็กลงไปฆ่าในน้ำให้ตายอย่างอนาถ เรื่องเล่าผีจูออน หรือคายาโกะประเทศญี่ปุ่น ตอนเธอยังมีชีวิตอยู่เธอได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งมาก ซึ่งเธอรักเขาอยู่ข้างเดียว เธอได้ตามชายผู้นั้นไปทุกที่ติดตามทุกย่างก้าวจนรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของชายผู้นั้น เข้าขั้นโรคจิต แต่เธอก็ไม่สมหวังกับชายผู้นั้น ได้แต่กลับมานั่งเขียนไดอารี่ของตนเอง จนวันหนึ่งคายาโกะได้แต่งงานกับชายที่มีอายุห่างกับเธอหลายปี และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่คายาโกะก็ไม่เคยเล่าเรื่องชายที่ตนแอบชอบให้สามีฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียว และแล้ววันหนึ่งสามีของคายาโกะก็ได้พบกับไดอารี่ที่เขียนพรรณนาถึงชายที่ตนแอบชอบทำให้สามีของเธอเข้าใจผิดคิดว่าคายาโกะมีรักครั้งใหม่ จึงได้ฆาตกรรมคายาโกะและลูกชายทิ้งทำให้วิญญาณของคายาโกะกลายเป็นผีจูออน วนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น หลอนจนไม่มีใครกล้าอยู่ จูออนจึงเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาของชาวญี่ปุ่น เรื่องเล่าโออิวะหรือแม่นาคญี่ปุ่น ในสมัยเอโดะโออิวะคือคุณหนูเศรษฐีผู้ร่ำรวยทว่าพ่อของเธอได้ถูกสังหาร เธอจึงต้องอยู่ตัวคนเดียว กับบริวารและมรดกมหาศาลทั้งหลาย ตำนานบอกว่าเธอหน้าตาสะสวย อยู่มาวันหนึ่งมีซามูไรนามว่าอีเอมอนได้มาขอความรักจากเธอ โออิวะผู้ที่ไม่เหลือใครจึงตอบตกลงที่จะแต่งงานด้วย แต่ทว่าอีเอมอนก็ได้วางแผนได้ฮุบสมบัติของนาง แต่โออิวะดันรู้แผนการเขาซะก่อน อีเอมอนจึงกรอกยาพิษให้โออิวะกิน จึงทำให้หน้าเธอเสียโฉมอัปลักษณ์ จากนั้นก็เอาเธอไปเชือดและทิ้งศพไว้ที่แม่น้ำ ต่อมาอีเอมอนก็ได้แต่งงานใหม่ ในคืนที่เข้าห้องหอนั้น ก็ได้เห็นว่าเจ้าสาวของเขาหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนกับโออิวะ อีเอมอนกลัวจนลนลานจึงหยิบดาบขึ้นมาฟันเข้าไปที่ร่างนั่น ปรากฏว่าร่างนั่นคือว่าที่เจ้าสาวของเขานั่นเอง ไม่ใช่แค่ว่าที่เจ้าสาวเท่านั้น โออิวะได้ตามไปทวงแค้น ผู้ที่สมคบคิดทุกคนให้ตายไปทีละคนทีละ